ดีค่ะพี่น้องพ้อกันอีกคลิปหนึ่งของรัฐบาลไทยเนาะค่ะ ชุดคลิปนี้แอดจะลงเป็น หลักหน่วยล่างเนาะค่ะหลังจากที่ เข้าลงสูตร หลักสิบล่างไปแล้วสามสูตรชนกันนะคะ ที่ หลักสิบล่างเนาะค่ะ สำหรับหลักหน่วยบนแอดจะทยอยลงไปแน่แล้วเนาะค่ะ สูตรใดจะไปสูตรใดจะมาเนาะค่ะหรือจะกอดข้อกันมากอะ จังว่ากันต่อเนาะค่ะพี่น้อง สูตรหลักหน่วยบน อ่าแอดก็ลงไปแล้วหลายสูตรเนาะค่ะ เพราะฉะนั้นพี่น้องไปเลื่อนเบิ่งคลิปเด้อค่ะ <coughs> ขออภัยค่ะพี่น้องชุดนี้จะเป็นหลักสิบอ่าหลักหน่วยล่างเนาะค่ะ หลักหน่วยล่างสามสูตรเนาะค่ะ เป็นสูตรระยะสั้นเนาะค่ะเป็นสูตรระยะสั้น จะเดินต่อบ่เนาะพี่น้องเนาะค่ะ จะเดินต่อบ่ นะคะ ค่ะไปเบิ่งคำเตือนของทางช่องเฮาก่อนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ไปดูคำเตือนก่อน ค่ะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงแนวทางที่สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอบคุณค่ะย้ำเป็นแค่แนวทางเท่านั้นเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ แนวทางกะมีเข่ามีหลุดเนาะค่ะพี่น้องขออนุญาตเอาใบคำเตือนออกก่อนเนาะค่ะ นะคะ เข้าไปเบิ่งสูตรแรกกันเลยเนาะค่ะ สูตรแรกคือหลักหน่วยล่างเนาะค่ะสามสูตรพี่น้อง อ่าวังหนึ่งหันนี่แม่นแอดเอา หลักสิบล่างสามสูตรชนกันที่ เม็ดเดียวเลยทั้งสามสูตรจะมาบอพี่น้องไปเบิ่งที่หลักสิบล่างเนาะค่ะ ค่ะ ไป อ่ะเดี๋ยวเด้อค่ะแอดขยายขึ้นจักหน้อยหนึ่งก่อนเนาะค่ะ นะคะ ที่หลักหน่วยล่างรัฐบาลไทยเนาะค่ะ หลักหน่วยล่างรัฐบาลไทย อ่ามือแรกแอดเฮ็ดได้แปดเก้าเจ็ดก็เข้าที่เก้าหลักหน่วยเด้อพี่น้องเบิ่งหัวขอนำเนาะค่ะ หนึ่งสองศูนย์เข้าที่สองหนึ่ง เจ็ดแปดหกเข้าที่หก แปดเก้าเจ็ดเข้าที่แปดเนาะค่ะ สองสามหนึ่งคืองวดถัดไปเนี่ยงวดที่แล้วได้แปดเก้าเจ็ดพี่น้อง ที่หลักหน่วยล่างก็มาที่สองแปดเนาะค่ะ สิเดินให้ต่อบ่พี่น้องว่าเนาะค่ะ เดี๋ยวอ่าแอดลงไปชุดหลักสิบแล้วพี่น้องไปเบิ่งแล้วมาเปรียบเทียบกันเบิ่งเด้อค่ะ หลักสิบล่างเน้นๆลงไปแล้วชนกันสามสูตรเนาะค่ะ ค่ะไปเบิ่งวิธีทำของสูตรหลักหน่วยเนาะค่ะ หลักพันบวกกันสามครั้งหลักหน่วยบนหนึ่งครั้งได้ เลขหน้าครั้งที่สองเนาะค่ะ อ่าเอาหลักสิบของเลขหน้าครั้งที่สองเนาะค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็บวกเก้าบวกหนึ่งบวกแปดไปบวกกันเลยค่ะ ห้าบวกกันสามครั้งห้า สามสิบห้า ยกห้าไปบวกเจ็ด ห้าบวกเจ็ดได้สิบสอง สิบสองยกไปแต่สองเอาไปแต่หลักหน่วยเนาะค่ะสองบวกหนึ่งได้สาม สามบวกเก้าคงที่ได้สิบสอง สองบวกหนึ่งได้สาม สามบวกแปดได้สิบเอ็ดเนาะค่ะ ถูกอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ สองสามหนึ่ง ที่หลักหน่วยล่าง สิมาบ่พี่น้อง แนวทางกะมีเข่ามีหลุดเนาะค่ะ อ่าเดินบ้างหลุดบ้างพี่น้องบ่ได้เข่าแบบว่าชนิดว่าบ่หลุดเลยเด้อค่ะอ่ามีเข้ามีหลุดเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ ที่ อ่ารัฐบาลไทยหลักหน่วยล่างเนาะค่ะ ค่ะไปเบิ่งงวดแรกเฮาเฮ็ดได้แปดเก้าเจ็ดหลักหน่วยเด้อพี่น้อง เข้าที่เก้า งวดถัดมาสองสามหนึ่งเนาะค่ะเข้าที่หนึ่ง งวดถัดมาหกเจ็ดห้า เข้าที่สี่หก งวดที่แล้วแปดเก้าเจ็ดเอาคือตัวเดียวกันแต่พี่น้องเนาะค่ะสูตรใกล้เคียงอยู่ค่ะเนี่ย เข้าที่สองแปดเนาะค่ะ จะเดินให้ต่อบ่เนาะค่ะ บ่ฮู้ว่าชนดับของผู้ใดบ่แอดก็มีตัวชอบในใจเม็ดเดียวอยู่ค่ะพี่น้องเม็ดเดียวขอรอเนาะค่ะ เอาใส่กับหยังพี่น้องยังจะได้เป๊ะ คู่เดียวขอรอคือเก่าเนาะค่ะ อ๋อเราทำไว้แล้วเนาะค่ะ ค่ะ หลักหมื่นบวกกันสองครั้งหลักสิบล่างสองครั้งได้เท่าไหร่ตั้งแล้วก็บวกหนึ่งบวกแปด หลักหมื่นคือเก้า เก้า สอง สิบแปด แปดบวกสี่ได้สิบสองตั้งสอง สองบวกหนึ่งได้สาม สามบวกแปดได้สิบเอ็ด แวบแวบ ค่ะคนละสูตรเด้อค่ะพี่น้อง ได้สองสามหนึ่งเนาะค่ะ ได้สองสามหนึ่งชนกันหมดเลยเนาะค่ะ ไปสูตรที่สามเนาะค่ะพี่น้องไปสูตรที่สาม ค่ะที่หลักหน่วยล่างเนาะค่ะ เบิ่งหัวขอเด้อพี่น้องสี่เก้าสามเข้าที่เก้าที่หลักหน่วยล่างแปดเก้า หนึ่งหกศูนย์เข้าที่สองหนึ่งหลักหน่วยล่างสองหนึ่ง หกหนึ่งห้าเข้าที่หลักหน่วยล่างสี่หกเข้าที่เลขหก เก้าสี่แปดงวดที่แล้วเข้าที่สองแปดหลักหน่วยมาที่แปดเนาะค่ะ จะแมนบ่พี่น้องว่า เนาะค่ะ จะเป็นไปได้บ่ไปเบิ่งวิธีทำกันเนาะค่ะว่าแอดบวกถืกบ่ ตั้งสามตัวบน แล้วก็เลขหน้าครั้งที่สองนะคะ ค่ะหลักหลักหน่วยบนบวกกันหนึ่งครั้ง แล้วก็ไปบวกหลักสิบเลขหน้าครั้งที่สองอีกสามครั้งเนาะค่ะ คือเลขหนึ่งเจ็ดบวกกันหนึ่งครั้งได้เจ็ด หนึ่งบวกกันสามครั้งก็ได้สาม สามบวกเจ็ดได้สิบ สิบคือศูนย์ ศูนย์บวกเจ็ดคงที่ได้เจ็ด เจ็ดบวกห้าได้สิบสอง สองบวกสี่คงที่ได้หก เจ็ดสองหกพี่น้องคะ ที่หลักหน่วยล่างเนาะค่ะ ที่นี่เนาะค่ะ เดี๋ยวแอดจะเทียบชนให้เนาะค่ะ งวดที่แล้ว ชนเก่าสามสูตรบ่มาเลยเด้พี่น้อง ชนแปดชนเก่าน้ำกันทั้งสามสูตรเนาะค่ะ แต่มาที่แปด เก้าหลุดไปเลยเนาะค่ะ เก้าหลุดไปเลย เอาพี่น้องแคปเอาเด้อค่ะ ที่หลักหน่วยล่างก่อนเนาะค่ะ พี่น้องเนาะแคปเอาก่อน ค่ะ ที่หลักหน่วยล่างวันนี้ชนกันที่สองสามสูตรเนาะค่ะ ชนกันพี่น้องขยายเบิ่งเอาเด้อค่ะ เดี๋ยวแอดจะนะคะ มันสิมันมันเอาว่าได้หมดเนาะค่ะ นะคะ เอาว่าได้หมดก็ต้องย่นย่อลงอีกเนาะค่ะ ชนกันที่สองเม็ดเดียวลองสามกับหนึ่งเนาะค่ะ ชนกันที่สองเม็ดเดียว เอาสำหรับคลิปนี้ก็ เดินทางมาหอดถ่ายคลิปแล้วพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เปิดการมองเห็นซอยแอดเด้อค่ะ อ่า แอดไปบ่หอดไซเลยยอดยอดอ่าดู ลดลงเหลือน้อยมากพี่น้องขอความอนุเคราะห์จากพี่จากน้องเด้อค่ะ ขอนำใจน้ำพี่น้ำน้องซอยแอดกดไลค์ อ่ากดแชร์ให้เป็นกำลังใจแอดเด้อค่ะ จะได้มีกำลังใจหาแนวทางดีๆเด็ดๆมาฝากพี่ฝากน้องเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติไว้ส่ำนี้สากรพอกันคลิปหน้าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ